แม้ว่านายใหญ่จะประกาศแล้วว่าต่างคนต่างอยู่แต่ดูเหมือนนายแบกนางแบกออกมาด้อยค่าพรรคก้าวไกลไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดดราม่าเรื่องดับไฟป่าจะดูเหมือนไม่จบลงง่ายๆถึงแม้ว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์จะพยายามทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้านในการช่วยกันดับไฟป่าและลดมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายแต่กลายเป็นว่านางแบกขาประจำของพรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมลดลาวาศอกโดยล่าสุดออกมาด้อยค่าการขึ้นไปดูงานดับไฟป่าของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ช่วยอาสาดับไฟป่าโดยกล่าวว่าใช้ที่ฉีดปวกไปดับไฟดับควันจากกรณีดังกล่าวซึ่งทำให้ชาวโซเชียลจำนวนมากรู้สึกไม่พอใจต่อคำพูดดังกล่าวที่พาดพิงคุณพิธาเป็นอย่างมากจึงออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้ค่อนข้างจะรุนแรงว่าคุณพิธาเขามาช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากไฟป่าและฝุ่นควันแต่อีนี่มาล้อเลียนอันนี้เฮียจริงๆหลายคนตั้งคำถามว่านางแบกคงลืมไปว่าเขามาช่วยเหลือประชาชนคนบ้านนาง ญาติพี่น้องนางที่เชียงใหม่เขาทำแบบนี้เข้าข่ายอกตัญญูได้ไหมล่าสุดบก.ลายจุดได้ออกมาเผยว่าเนื่องจากได้รับของสมนาคุณจากการพยายามสะท้อนปัญหาการทำงานเรื่องไฟป่าของภาครัฐจากคุณคำผกาผมขอระบุชื่ออบจ.เชียงใหม่ส่วนหัวหน้าอุทยานผมไม่ขอเปิดเผยเพื่อปกป้องคนทำงานส่วนหน้าเชิญคุณคำผกาสัมภาษณ์อบจ.เชียงใหม่ครับ หากถามว่าผมทราบเรื่องนี้ได้อย่างไรเพราะเราได้รับการติดต่อจากหัวหน้าอุทยานคนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ว่าเจอฝุ่นควันในจุดที่ไม่ปรากฏในฮอตสปอตและต้องการเข้าควบคุมไฟก่อนที่จะขยายตัวจึงได้ประสานมาขอยืมโดรนความร้อนจากอาสาดับไฟป่าแต่เนื่องจากพวกผมถอนกำลังกลับไปเชียงรายแล้วจึงเสนอให้ไปยืมอบจ.เชียงใหม่ทางหัวหน้าอุทยานนั้นแจ้งว่าได้ติดต่ออบจ.เชียงใหม่ไปแล้วเขาให้ทำหนังสือเข้าไปจึงเกรงว่าจะไม่ทันการอย่างไรก็ตามได้มีการประสานขอยืมโดรนความร้อนข้ามหน่วยงานจากทีมเสือไฟของกรมป่าไม้ผมไม่รู้หรอกว่าเขาให้ทำหนังสือยืมด้วยหรือเปล่าและนี่ไม่ใช่หัวหน้าอุทยานคนแรกที่ขอยืมจากอาสาดับไฟป่ามันเป็นความจำเป็นและความขาดแคลนของหัวหน้างานผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งแต่สื่อไม่ให้ความสนใจสนใจแต่ว่าจะเกิดผลกระทบทางการเมืองหรือเปล่า เศร้า